ลำ จังทำเก็บกดหมอสามอย่างน้ำเสียงใจที่มี กับพ่อหัวหน้าวง ถึงดีใจ นางเอกใหม่เพิ่นมาเศร้าพอโจรับนางเอกมาใหม่
มา มา มาลูกมาอีหลาใส่หลานางเอกใหม่ก่อน ผักพะยัง
อันนั้นภาษาอีสานเฮา
ชอบมา ชอบมา
16 16 10
ของบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ น้องอุ๋งอิ๋งเป็นประธานจัดงานบุญกฐินเพิ่น
แต่ว่ามื้ออื่นนี่วันฮาโลวีน ทางM150เพิ่นจัดประกวดได้แต่งตัวผี
เออ
ข้อยก็สิแต่งเป็นผีคือกัน
นี่พามาเบิ่งบรรยากาศรอบนอกของตอนนี้นะ เดี๋ยวสิพาย่างเบิ่งไปเรื่อยๆ เนาะ อีหยังคือแล่นไปตะตื้น นี่คนเพิ่นก็กำลังมา ลางคนก็กำลังมา ลางคนก็มาเบิ่งแนวกิน ร้านค้าหลายๆ ร้านค้าหลายๆ อันนี้ต่อแถวเข้าข้างใน ป๊าด ขึ้นมาหมดละไปนี่ ขึ้นมาหมดละไปนี่
จองข้ามปีก็ถือว่าเป็นโอกาสดีของพี่น้องชาวอำเภอศรี
เกือบเต็มห้างอาญะเลย
นะครับ เพราะฉะนั้นก็ให้
สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์ สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์ สาวน้อยเพชรแพงขอขอบคุณ ท่านนายกเจริญ ธรรมวิจิตร นายกองค์การบริหารส่วน พร้อมกับท่านคณะผู้บริหาร สมาชิกสภา หัวหน้าส่วนทุกๆ ท่าน และพี่น้องชาวตำบลส่วนทุกๆ ท่าน ส่งมอบความสุขต่อ เวทีแห่งนี้เป็นเวทีหมอลำนะครับ คุณยาย
ฮะ
เชิญข้างล่างครับ
กูไปแล้วทั้งล่าง ทั้งล่างเขาไล่กูขึ้นมา
อุ้ย แล้วคุณเป็นใครมาจากไหนล่ะยาย
อันนี้ยายมอดจ้ะ
มอดไหน
ยายมอด เอาก็ยายมอด มันจะเป็นยายมอดไง
โอ้ เอ้า ใช่ตัวจริงเสียงจริงไหมเนี่ย
จ้า
มายังไงไปยังไง
ขี่รถมา
คุณมาจากไหน
มาจากโคราช
มาจากโคราช
จ้า
มาสุรินทร์นี่นะ
มาสุรินทร์นี่แหละ
อุ้ย ไม่ใช่ใกล้ๆ นะครับ
มันก็ไม่ใช่ใกล้แล้ว มันก็ไกลอยู่เนาะ
โอ้ ก็สำเนียงได้เลย
มาแต่โคราชที่แม่เอ้ย มาก็ว่าจะมาหาผัวฉันเด็ด
เอา
โอ้ เว้าดังไม่ได้ ทำไม กูเป็นเมียน้อยเขา นามสกุลดังด้วย
นามสกุลอะไรล่ะ
ธรรมวิจิตรนี่แหละ
เอา คุณนายนี่เป็น FC เลย
ดิ
เออ คุณนายนายกนี่เป็น FC เลย
แต่อย่าไปบอกดังว่าคุณนายจะยองคอกูเลย กูเป็นเมียน้อย
เอา เอาอยู่
ที่คัดแล้วหนึ่งในสเปค นางเอกคนนั้นเป็นใคร ถามเสีย
คณะผู้บริหารและสมาชิกสภา
บอกกล้าคือต่อแต่ก็แอบรออายุห่างๆ ใจมี
นี้รักพี่มีเขามาปน น้ำตาหล่นบนแก่ง แลกน้ำใจต่อกัน ไปสัมพันธ์ผู้บ่าวเมืองสาร
ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้วยนะ
ฟังก่อนน้องสิว่า หากกันมาว่าสิได้นอนให้ใส่แต่หมอน อ่อนสอนเด้โตคอย คนคอยบ่มีคู่ คอยหาสู่ต่างบ้าน ป่านนี้อายุใส อายุใส
ช่องหลงรักน้องดอกบัวสาย ย้ายไปอยู่พิมายก็รักสาวสายสมอน ชัยยาชาชิชาลาชัยยาชาชิชัย อยู่โน้นแต่ก็อกหักไปหลงรักสาวสแวงไปอยู่ปากสะแกแต่ก็รักสาวสายสวาท สายสวาทแล้วขอไปอยู่จักราชอกหักจากชุม
ฝากซิงเกิลใหม่ล่าสุด อ๋อมแอ๋มเพชรบ้านแพง
บ้านเฮานั้นมีผู้เฒ่าผู้แก่ สบายยังชุ่มทำไปด้วยรอยน้ำตา สวัสดีค่ะ ม่วนๆ กันต่อเลยค่ะพี่น้อง มันบ่พอตาย ป่าบ่แตกสลาย กันมาพอคนดอกเด้คอยว่า อ้ายเอ้ย บ่ได้ขอมาขอร้อง บ่ได้จองหนทางไป ร้องกูอยู่เต็มหัวใจ เว้าให้ตายก็คงจอย อะไรอะไรที่เคยทำผ่านมาเกี่ยวพัน เป็นแค่อาการ
เอาบ่เป็นอ้ายสิเป็นให้ โตน้องตกลงใจบ่ คนทั้งชีวิตของอ้ายพร้อมยกให้เจ้า ผู้เดียวแก้วตา อยากบอกให้เจ้าฮู้ว่า อ้ายฮักเจ้าเบิดหัวใจ อยากบอกให้เจ้าฮู้ว่า อ้ายฮักเจ้าเบิดหัวใจ